มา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  ไปไปเขาเข้าลูกเขาเข้า อืมไป ไปไปไปเข้าไป อืม ไปไป มาเด้อมาเด้อ อันนี้มาเยี่ยมชมชีลองฟาร์มนะคะมาจากจังหวัดน่านนะคะวันนี้ มาไกลเลยนะคะมาดูน้องๆแพะของเรา โอ้ย เราที่เจ้าถึกตาจากโตแล้วป่ะเนี่ย ถึกตาบ่สนุก มันบ่ยังมาหลายแล้วเนาะ
กำลังดูอยู่ กำลังหาดูอยู่ ก็ ที่ที่ผมดู YouTube เนี่ยหมายความว่า แถวแถวภาคกลางเนี่ย ส่วนมากเขาจะเลี้ยง ยืนเรือนอ่ะเนาะ
โอ้ลงยืนลงค่ะค่ะแมน
อ่ายืนโรงอ่ะพอดี เราบ้านเราอยากให้มันแข็งแรงเลี้ยงธรรมชาติก็เลย
จ้ะ
เออยืนโรงด้วยไงเออ
มินมินนะคะมิน ตอนนี้ก็กำลัง เลือกชมแพะของเรา
ยังบอกว่าเรื่องขายด้วย
กินได้แล้วกินได้แล้วกินผุเหรอไข่ไก่เน่า
เอาโทรศัพท์อู้อู้บนโต๊ะอย่าปนี้อย่าลง เป็นไทยเป็น
มันก็ทำเรื่องขนย้ายได้ง่ายง่ายแล้วมันมีผลเลือดอยู่แล้วใช่ไหม
เออ
บอเลยค่ะปศุสัตว์ตามที่เขาไปเพิ่นให้นั่นเลยค่ะ ฉันล้อไปแล้วว่ายไปขนย้ายจ้ะจ้ะ
อ๋อไม่ได้หรอกถ้าแถวนี้ได้นี่เราผ่านด่านหลายด่าน
ไม่น้อยได้
จ้ะ
เออหลายด่านสองด่านน่ะไปออกจากออกจากนี่ไปก็ด่านไอ้ลพบุรีเนี่ยแล้วก็ไปด่าน
มันต้องมีใบขนย้ายไง
เออต้องมีใบต้องมีใบ
โอ้ไม่ได้หรอกค่ะถ้างั้นน่ะรออีกหลายเดือนเลยค่ะ
ไม่ได้
ใบขนย้ายบ่แม่นว่าเขาไปเอาปั๊บเขาหายออกให้บ่แม่นเลยค่ะฉันคอยไป้ติดต่อแล้ว
โอ
ว่าไปส่งกาฬสินธุ์ความคิดแบบเจ้าล่ะว่าไปไปจองแล้วจะได้บ่แม่นค่ะต้องเอาเลือดไปตรวจอีกค่ะรอผล
เออ
อืม
เลือดต้องให้แบบโอเคเบิดอะค่ะ
เออมันได้มันเป็นเส้น
กัก จ้า มิ
นี่มันต่างจังหวัดไกลไม่ได้เพราะว่าผ่าน
นี่ มันต่างจังหวัด
จ้า
ด่านสัตว์
เจ้าจะเจอ
ไว้
ด่าน
ด้าน
อะกะไอ้หนอ
ด่านสัตว์เยอะ
เอาไปไกล
อูดันสัตว์นี่ถ้าเจอหนักเลยค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
หนักเลย
อืมก็ได้ก็ได้นะไอ้หนอ
ไม่ได้ตี
จ้า มีแต่เขาเอาผ้าสแลมปิดผู้สั่งกับไป
แต่เหมาะค่ะไอ้
ไม่ได้อย่างนั้นไม่
สั้นนี่ค่ะ
โอ้มันไกลของเราไกล
ได้ไม่ได้
อืม
ไกล
ผมผมต้องเอาใบตรวจเลือดไปปุ๊บผมต้องทำเรื่องข้าวที่จังหวัดน่านเนี่ยผมไปออกใบเลี้ยงสัตว์เนี่ย
อืม
อ่า
อู้ทางนั้นไม่ได้ดอกค่ะทางนั้นไม่ได้จ้า
เออผมต้องทำเป็นระบบอ่ะเออผมต้องทำเป็นระบบ
จ้าอยากยากอยู่ค่ะเพราะว่า
แต่แต่ที่เชียงใหม่เขาไป ที่โคราชอ่ะเขาไปอยู่เชียงใหม่อ่า
จ้า อ๋อ
แต่แต่เชียงใหม่เนี่ย แต่มันมันเขายังไม่ขายนะถ้าเขาขายเขาบอกเจาะเลือดไอ้ เจาะเลือดเอกชน
เฮ็ดเฮ็ดให้เลยเออประเทศให้เลย
เจาะเลือดเอกชนนะ
อืม
เจาะเลือดเอกชนเขาได้เลย
จ้าถ้าถ้าถ้านั่นมันจะได้ไว้อยู่ค่ะแต่ว่าอันนี้จะโดนค่ะถ้าเขาเฮ็ด
แล้ว ผมก็ถึง ผมก็ถึงว่าผมไม่อยาก ซื้อแพะไอ้ชาวบ้านก็คือว่าทำเรื่องไม่ได้นี่ขนาดมีเยอะทำเรื่องเป็นฟาร์มแล้วเขายังทำเรื่องลำบากนะ
ไกล จ้า จ้า เป็นถ้ากับเบิ้งเบิ้งก้อนค่ะเพราะไปยังศึกษามาศึกษาเล่นๆไปค่ะเพราะเพราะว่าถ้างั้นจะยากเลยค่ะถ้าเราไปยาก
นะครับ
ทำเรื่องของว่าแค่วันวันเดียวมันก็ได้แล้ว
แม่นแม่นแม่น
มันมัน
ผลเลือดแต่มันมีผลเลือดอยู่แล้วปกติ
ผล
แบบนี้
อัน
เขาเขามีผลเลือด
ใบ ผลใบผลเลือดมีอยู่
เนี่ย
ระวังนะค่ะระวังนะ
เออประมาณนั้นแหละนี่แหละ
จ้า
ฮะ
ถ้าว่าอันมัน เห็นแต่นะ
แม่นแม่น
แม่แม่น
หัวใจมืออาชีพ
แม่น
แม่นแม่นแม่น
แม่น
เขาหัวใจรถ
แม่นถูกต้อง
แม่น
ถ้าเอาแปะต้องไปเดี๋ยวกระแท่งเนี่ยไก่
เราต้องเราต้องอู้กันสองอย่างถ้าเราจะเอา
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้น่ะมะเร็งพอดีแล้ว
อืม
แปะหนานลุ้นนี่งามกว่าแปะบางตีกันนะเขาต้องซื้อปอพันธุ์เอาตอนน่ะไอ้เฮ้ย พอท่านี่นะ แปะแปะหนานลุ้นมันม้อนน่ะ
มานะมาได้มาได้กวาดแกะ ออกไปก่อนลูกออกไปก่อน ค่อยไปค่อยไปไปแล้วลูก ไป มาเด้อมาเด้อมาเด้ออย่าไปดอกไป มันจะออกไปกินอะไร มามามาค่ะมา มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวไปพอตีก่อน
มาไปลูกมาไป มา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  ไปไปเขาเข้าลูกเขาเข้า อืมไป ไปไปไปเข้าไป อืม ไปไป มาเด้อมาเด้อ